สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ external ฟรี fire นะครับ เป็นของร้าน Secret Panel นะครับทำมาใหม่เลยนะครับ อันดับแรกเข้า BlueStacks นะครับ พอเข้าหน้า BlueStacks เสร็จกด Run Admin ครับ จะเด้งมาให้ใส่คีย์นะครับ ใส่คีย์ไปเลยครับ คีย์สามารถซื้อได้ที่ Discord Secret Panel นะครับ พอขึ้นหน้านี้เข้าเกมเลยครับ พอมาหน้านี้กดคำว่า Connect ครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นออนไลน์แบบนี้แล้วครับ กดเปิด Camera ครับ แล้วก็ตั้งคีย์ที่เราจะต้องกดนะครับ ของผมเป็นตัวนี้ครับ ก็เข้าโซนฟรีสไตล์ไปลองดูได้เลยครับ เข้าเกมมานะครับ เรากดคีย์ที่เรากดตั้งไปเมื่อกี้ครับ ก็ลองดูครับ ลองเปิดดูนะว่าจะเอาอะไรบ้าง ของผมจะมี aimbot ก็อันนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจสามารถซื้อคีย์ได้ที่ Discord Secret Panel เลยนะครับ ขอบคุณครับ